เดี๋ยวนี้เราจะพาไปดูนะคะ ขั้นตอนในการที่จะเตรียมตัว Live สดนะคะของพ่อค้าเจมส์ของเรานะคะว่าเขาเตรียมตัวเตรียมของแล้วก็เตรียมขั้นตอนการที่จะขึ้น Live ขายสินค้าหนึ่งครั้งเนี่ยเขาเตรียมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะ Live เตรียมตัวยังไง
อันดับแรกนะครับ เตรียมกาแฟ เตรียมของก่อน ก็วันนี้เราจะขายอะไรบ้าง ก็วาง ตั้งแต่แรกก็คือเรา ชิ้นแรกเราหยิบอะไร present อะไรในการขาย ก็ส่วนมากผมก็จะเป็นแบบพวกไอ้ที่มันแบบขายง่ายไม่ใช่ไม่ต้องถึงหลักพันถ้านี้หลักพันขายยาก ต้องเปิดให้สวยๆลูกค้าต้อง F มาตั้งแต่ชิ้นแรก ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ มันจะเป็นตัวที่มันแบบเซลล์หนักๆแบบ100 200อะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้า F ช่วงแรกก่อน นะครับ แล้วก็ต่อไปค่อยเปิดแบบหลักพัน หลักพันขึ้นไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือวางแผนเนาะก่อน Live เตรียมของ เตรียมเพลงเพลงนี่คือเอาไว้ปลุกใจเฉยเวลา Live
อือฮึ
แต่จริงลูกค้าไม่ได้เขาไม่ได้อยากฟังนะ เราแค่แบบเปิดแบบคอให้เราแบบ ได้ยินเฉยๆแต่ว่าไม่ต้องให้ลูกค้าได้ยิน เขาจะได้โฟกัสที่เสียงเราเป็นหลัก นะแต่ว่าอาจจะแบบถ้าเกิดว่าบางคน entertain เก่งเงี้ยก็ไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้ แต่ว่าเราอาจจะมีเพลงช่วยไปเพื่อให้เขารู้สึกมันขึ้นก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คน
อุปกรณ์ที่จะใช้ Live อ่ะ
ก็เหรอมือถือเครื่องเดียว
อ่ะ
เมื่อก่อนใช้อะไรนะกล้อง
กล้องโปร
เมื่อก่อนต้องกล้องต้องฉากหลัง
ไมค์
ผ้าเขียวกลางอะไรอย่างงี้ต้องเอฟเฟกต์นะครับ เยอะแยะ
อ่ะ
ก็กินเวลาเยอะ หลักๆเอามือถือเครื่องเดียวจบ เนาะอยู่ที่คนขายแล้วกัน คนขายขาย ขายไงขายได้ นะครับ แค่มือถือเครื่องเดียวจบเลย หามือถือดีๆ แบบแทนกล้องเพราะกล้อง
กล้องสวยๆ
ใช่กล้องตัวหนึ่งก็เป็นแสนอยู่แล้ว แล้วไหนจะมาคอมไหนจะอะไรอีก นะเมื่อก่อนก็ซื้อกล้องมาก็ตายทิ้งตอนนี้ฝุ่น
ก็เป็นแสน
<laughs> ฝุ่นเกาะไปเรียบร้อย
มือถือหนึ่งเครื่องค่ะตั้งกล้อง
อ่ะ กล้องก็ธรรมดา
สำหรับมือใหม่อยากจะรู้ไงค่ะ
เมื่อก่อนก็จะมีแบบสคริปต์สคริปต์ตั้งนี้เมื่อก่อนเนาะมี สคริปต์หรือไม่ก็มีแบบมือถือสองเครื่องไว้แบบหลายที่ก็ได้ นี่ก็หลักๆ เน้นแสง
อือฮึ
แสงเอาไว้สวย แสงธรรมชาติยิ่งดี ไม่ต้องใส่ไฟเยอะมากนะครับ เนาะก็ประมาณนี้ อ่ะ
โอเค ฝากอะไรที่เป็นไฮไลท์ของการ Live ขายสินค้าในออนไลน์
เราต้องรู้สึก ต้องบ้าตลอด หรือไม่มันตื่นเต้นให้มันมีชีวิตตลอดเวลา
ต้อง
ไม่ fail ตั้งแต่ต้น Live อย่างเงี้ย เนาะเหมือนเราไปซื้อของแล้วคนขายแบบหน้าหงิกหน้างออ่ะ เราก็ไม่อยากซื้อ Running World นะครับ อุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้ารองเท้านะครับ ลดก็ประมาณ 70-80%นะครับ เน้นถูกเป็นหลัก
ค่ะ
โอเคครับ